เราจะมาลองกันแดดนวัตกรรมใหม่จากฝรั่งเศสกันให้ดูแบบชัดๆเลยค่ะ
นี่คือ Pairry Secret Aura Sunscreen กันแดดเนื้อใยไหมที่เขาว่าบางเบาที่สุด ตัวครีมเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แถมปรับสีผิวให้สว่างใสดูมีออร่าเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เรามาเริ่มทาที่บริเวณใบหน้ากันดีกว่าค่ะ จะเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าด้านที่ทา Pairry Secret Aura Sunscreen เนี่ยผิวเนียนนุ่มลื่นสว่างใสขึ้นมากเลยค่ะ
ได้ข่าวมาว่าตัวนี้นะคะ เขาช่วยป้องกันแดดกันแสงสีฟ้า ป้องกันฝ้ากระคุมมันไม่ทำให้ผิวหน้าอุดตันด้วยนะคะ ยังมาพร้อมกับการบำรุงในขั้นตอนเดียว
ที่สำคัญนะคะจะช่วยให้เมคอัพติดทนนานตลอดวันอีกด้วย เป็นไอเทมเด็ดที่ช่วยเพิ่มออร่าผิวได้ใน 1 นาทีเลย
แถมตอนนี้นะคะเขาจัดโปรค่ะปกติ 690 นะคะ เหลือเพียง 290 เท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากลองแบบแพลวบ้างนะคะ ก็สามารถตามไปตามได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ